จากลาวครับไปต่อกันที่ลงมาทางด้านใต้กันซะหน่อยครับกับราชอาณาจักรกัมพูชา
ราชอาณาจักรกัมพูชาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนเป็นประเทศสุดท้ายในปีคริสตศักราช 1999 เนื่องจากปัญหาภายในของกัมพูชาในขณะนั้น ซึ่งตามกำหนดเดิมจะต้องเข้าเป็นสมาชิกพร้อมกับสปป.ลาว และเมียนมาในปีคริสตศักราช 1997 แต่การเข้าร่วมเป็นสมาชิกก่อนหลัง ก็ไม่ได้มีผลต่อการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับน้องๆ เนื่องจากกัมพูชามีการวางแผนและการพัฒนาที่ก้าวกระโดดไม่แพ้ชาติอื่นๆในอาเซียนเลย ซึ่งนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเผยว่ากัมพูชาจำเป็นที่จะต้องสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสามารถและคุณภาพเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน เมื่อประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเกิดขึ้นในปลายปี 2558 โดยรัฐบาลจะมุ่งความสนใจไปยังการเสริมสร้างคุณภาพการศึกษา และการฝึกอบรมวิชาชีพทางเทคนิคที่ในเวลานี้ยังไม่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาด เพื่อรับประกันว่าเยาวชนจะเป็นผู้สืบทอดจากรุ่นปัจจุบัน และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนครับ เรียนรู้แผนรับมือกับ AEC ของกัมพูชาไปแล้ว เรามาศึกษาวิถีชีวิตของคนประเทศนี้กันบ้างดีกว่าครับ สังคมกัมพูชาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน มีความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณ และสิ่งที่นอกเหนือธรรมชาติ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้จะเริ่มจางหายไป แต่ตามชนบทก็ยังมีการปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องเนี้ยตา ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ หรือคนที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนั้นมาก่อน เมื่อเสียชีวิต วิญญาณยังคงวนเวียนไม่ไปไหน คนที่มาอาศัยที่หลังต้องให้ความเคารพนับถือ หรือความเชื่อเรื่องยายขมเมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองเรื่องการเดินทาง ซึ่งระหว่างที่ขับรถผ่านจังหวัดกำปงสปือ พี่ไอน์สไตน์ก็ได้เห็นศาลแห่งหนึ่งของยายขมเมาตั้งอยู่ริมข้างทาง มีชาวกัมพูชาจอดรถลงมากราบไหว้ขอพร เพื่อให้เดินทางปลอดภัยกันเต็มไปหมดเลยล่ะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาที่มาที่นี่ นอกจากจะมาจุดธูปกราบไหว้ยายขมเมาแล้ว มักจะกระทำการอย่างหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย น้องๆคิดว่าเขาใช้วิธีไหนครับ
คนก็จะมากราบไหว้บูชานะครับขณะเดียวกันน้องๆคิดลองคิดดูว่าเขามากราบไหว้บูชาจากนั้นแล้วเขาน่าจะทำอะไรนะครับ
ยายคาเมา
กับเขาเองหรือว่ากับยานพาหนะเขาที่ทำให้ออกเดินทางได้อย่างปลอดภัยเอ้าคิดครับ
กระซิบยายขมเมาไหม ทำอะไรดีอะ
แต่เขาลงมาไหว้เลยนะ
น่ารักแดง
บีบแต่คิดว่าบีบแต่ไปนไปได้
สงสารเด็กจริงๆ พอออกมาแล้วมันเครียดแบบนี้
ป้ายหัวจะได้แบบเหมือนที่เราสร้อย
สีแดงว่าไงครับ
อันนี้ เอาพวงมาลัยค่ะที่ถวายแล้ว แล้วก็พอถวายเสร็จก็เหมือนเป็นสิริมงคลแล้วก็ไป
ทำให้ตื่นด้วย
ของที่รถต่อค่ะ
คิดว่าอาจจะมีเอาเครื่องสำอางครับหรือว่าลิปสติกสีแดงเนี่ย ไปถวายเพื่อเป็นเขาเรียกว่าธรรมเนียมของการบูชา
ขอพรด้วยลิปสติก
ลิปสติกสีแดง
ให้เราปลอดภัย
ใช่ครับ
ก็คือบนบานศาลกล่าว
ครับ
แต่มีของไปด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ สีแดงไปแล้วมาลองดูสีน้ำเงินกันบ้างดูยิ้มแบบมั่นใจมากเลยนะน้องแพร
ข้อนี้เนี่ยต้องฝั่งแพรอยู่แล้วค่ะเพราะว่าความคิดที่หลากหลายเกิดขึ้นเริ่มต้นจาก
อาจจะถวายหมากก็ได้ค่ะเพราะว่าคนแก่ค่ะจะกินหมากอะค่ะหมากคูแล้วทำให้ปากแดงอะค่ะ แล้ว หมากทำให้ตื่นด้วยค่ะเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับในการเดินทางค่ะให้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ถวายเลือดครับเลือดหมูเลือดไก่ครับ
ถวายเลือดเลย
เป็นก้อนเป็นถุงหรือว่ามาปาดตรงนั้นเลย ไม่มีใครไปเรื่องของพวกผลหมากรากไม้เลยนะฮะทุกคนไปของที่แบบแปลกๆนั่นเลยไปกันที่ข้อ A ครับพี่เจี๊ยบครับว่าไง
สำหรับพี่เจี๊ยบนะคะพี่เจี๊ยบมองว่าอย่างที่เขาบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเหมือนกับบ้านเราก็คือเวลาเราไหว้เจ้าหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะเอาผลไม้เนี่ยมีตัวอย่าง
ไหนฮะนี่คือก็ไหว้เจ้าทั่วไปนี่แหละ
ใช่ก็เหมือนการไหว้เจ้าอย่างเงี้ยค่ะไปไหว้แล้วก็สำหรับคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเนี่ยนอกจากจุดธูปไหว้แล้วเนี่ยก็แวะทานผลไม้ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลในการที่จะทำให้เราเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางที่เราจะไปค่ะ
ข้อ A ครับง่ายๆเลย
ก็คือทานของไหว้ค่ะที่อยู่ที่ศาลค่ะ
ง่าย
ง่ายๆแค่นั้นเอง
ตรงตัวอย่าคิดมาก
ใช่แล้ว
อ้าว A กินของไหว้ไหว้อะไรไปก็เอามากินนะครับเป็นสิริมงคลแค่นั้น
ค่ะแค่นั้นเลย
ข้อ B พี่ B บ้าง
ข้อ B นะคะนี่ค่ะ
นี่ซื้อรถมาถวาย
ซื้อรถถวายครับ
ไม่ใช่เอาอย่างนี้ศาลยายขมเมาเนี่ยจะมีรูปปั้นจำลองของยายขมเมาแล้วก็จะมีตุ่มน้ำอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางของชาวกัมพูชาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะตักน้ำจากตุ่มเพื่อลาดไปที่ไม้เท้าที่ยายขมเมาถืออยู่แล้วก็
อันจำลอง
องค์จำลองแล้วก็เพื่อเอาน้ำรอง
ที่ปลายไม้
จากไม้เท้าเนี่ย
อย่าบอกนะว่า เอาขึ้นมากินอีกอะ
ไม่ใช่เพื่อเอาน้ำรองจากไม้เท้าเนี่ยแล้วก็ไปพรมที่รถเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
เพื่อน้ำมนต์อย่างเงี้ย
ใช่
ข้อ B ครับตักน้ำรองน้ำที่ว่าเสมือนเป็นน้ำมนต์
ใช่ค่ะ
เอาไปราดไว้ที่
ไปพรมรถ
ยองง่ายๆคือตักน้ำไปราดรถ
ไปพรมรถครับผม
นะครับส่วนข้อ C
กินของไหว้ครับผม
ไม่ใช่นะไม่ใช่ครับ
กินของไหว้ไม่ใช่แน่นอนครับน้องๆ หยอกกันก่อนนะครับ ชาวกัมพูชานะครับคือว่าเขานะฮะคือว่าเขาเนี่ยจะถือเคล็ดในการเดินทางนะครับผมก็คือว่าเขานั้นจะถวายของที่เป็นสีแดงๆเท่านั้นครับผม นี่แบบนี้ครับ นี่ นะครับก็คือนี่ครับน้ำแดง ถั่วแดง
ครับ
ผ้าแดง
ครับ
สับปะรดแดงครับผม
แก้วมังกร
ฮะ
แก้วมังกร
อ๋อโทษทีครับผม แก้วมังกรครับ
ครับ
เพราะว่าคือมันจะเป็นการถือเคล็ดแบบว่าเฮ้ยเรานั้นได้มีการเลือดตกยางออกกันเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
เป็นการแก้เคล็ดยังไงล่ะครับผม หลังจากนั้นก็จะเดินทางแบบว่าปลอดภัยแล้วครับ
อ๋อเอ้าข้อ4ครับพี่ตั๊กบอกว่าต้องถวายของสีแดงมาดูกันครับน้องๆทั้ง3ข้อนะครับน้องๆจะเลือกข้อไหนครับย้ำอีกทีข้อนี้คะแนน คูณ2นะ
คูณ2นะครับ
คูณ2นะครับถ้าพร้อมแล้ว
ใครอยากตอบได้ตอบ
กดครับ
อะไรดีอ่ะ
กดเลย
พี่บอกพี่จะเฉาะนะ
เฮ้ย โอ้
เอาละครับสุดท้ายแล้วตามความเชื่อครับชาวกัมพูชาหรือว่าแคนโบเดียเนี่ยนะฮะ เขาจะทำสิ่งใดเพื่อความเป็นสิริมงคลในการไปกราบไหว้บูชา และจะทำให้พวกเขานั้นเดินทางปลอดภัยคือ
B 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 B
A C เท่านั้น
B B
สีแดง แพ้ต่อเนื่องมา6 สัปดาห์นะฮะ6 สัปดาห์นะครับไม่รวมกับของเก่านะฮะ คือ ข้อ B ครับตักน้ำราดรถครับ
ศาลยายขมาวที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าผาเป็กโนในเขตจังหวัดกำปงสปือแห่งนี้ชาวกัมพูชาเชื่อกันว่าสมัยก่อนบ้านยายขมาวอยู่แถวๆนี้ครับก็เลยสร้างศาลขึ้นที่นี่เป็นที่แรกเวลาขับรถผ่านบ้านยายขมาวก็ต้องลงมากราบไหว้บูชาเพื่อขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปตลอดการเดินทางซึ่งการตักน้ำราดรถก็เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับรถนั่นเองครับเวลาขับออกไปแล้วจะได้ปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุบางคนเอาน้ำมาราดรถไม่พอเอามาล้างหน้าล้างตาก็มีครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนอกจากนี้ยังเป็นการเตือนสติอีกอย่างหนึ่งด้วยเนื่องจากถนนเส้นอื่นๆในเมืองนี้จะเป็นทางเรียบตลอดไม่เคยมีเหวหรือหน้าผาแต่มาเส้นทางนี้จะเริ่มมีหน้าผาก็เลยตั้งศาลยายขมาวที่นี่เพื่อเป็นการเตือนสติให้ชาวกัมพูชาขับรถอย่างระมัดระวังนั่นเองครับ
เป็นความเชื่อซึ่งจริงๆแล้วมันก็แฝงไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็รวมถึงเรื่องความปลอดภัยกันด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
เรียนดร.ครับมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะก็จริงๆแล้วความเชื่อในโซนตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยในอาเซียนเนี่ยก็มีความเชื่อมากมาย
ครับ
นะคะบางความเชื่อเนี่ยเราฟังแล้วก็เอ๊ะมันทำไมไร้สาระจริงๆแล้วทุกความเชื่อที่คนโบราณสร้างขึ้นมาเนี่ยล้วนจะมีกุศโลบายที่แฝงอยู่
ครับ
นะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยยายขมเมาก็คือให้ระมัดระวังในการขับรถนะคะอย่าง บ้านเราก็มีหลายอย่างนะคะอย่างเช่นเมื่อก่อนจะมีความเชื่อว่าอย่าตากผ้าค้างคืน
ครับ
ต้องเก็บผ้าทุกเย็นเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราก็จะอยู่มีป่ามีดงมันก็อาจจะมีสัตว์ต่างๆเข้ามาแอบซ่อนอยู่
ครับ
นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เตือน แต่บางความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ความเชื่อยังไม่เห็นกุศโลบายเบื้องหลังนะคะอย่างเช่น ในประเทศเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กเวลาใกล้สอบเด็กจะไม่กินกล้วย
อืม
เพราะว่ากล้วยในภาษาเวียดนามอ่ะคำว่าลื่นนะคะมันจะมีเสียงที่เหมือนกับว่าตก
อ่า
เพราะกินของที่ลื่นเนี่ยจะสอบตก
อุ้ย
ซึ่งก็ยังไม่ได้มี กุศโลบายอะไรเบื้องหลัง
ครับ
นะคะแต่อย่างบางเรื่องเช่นเมืองจีนก็จะเชื่อว่าเลข4เป็นเลขไม่ดีเพราะว่าพ้องกับคำว่าซี
อ๋อ
ก็คือเสียชีวิต
อ่า
นะคะแต่ว่าสิ่งที่เน้นก็คือปกติแล้วความเชื่อทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสมัยโบราณหรือปัจจุบันเนี่ยก็ล้วนมีเหตุผลที่แฝงอยู่ว่าไม่ให้ทำเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นการห้ามตรงๆนะคะก็คนก็อาจจะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นอาจจะต้องห้ามด้วยการใช้ความเชื่อภูตผีปีศาจมาหลอกแทน
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณดร.ด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับน่าสนใจมากนะครับในเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้ในเมืองไทยเราเองลองไปหาดูก็ได้ตึกสูงๆมักไม่มีชั้น
13 ใช่
13 จะเป็น 12A
12 10
ใช่
นะฮะหรือว่าข้ามไปที่
14 เลย
14 เลย
ค่ะ
วันนี้ครับน้องๆจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิคว้าแชมป์ไปครับรับไป 20,000 บาท
ส่วนทีมสีน้ำเงินนะคะไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าพวกเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ และยังไงก็ตามได้รับทุนการศึกษา 10,000 บาทค่ะ
ครับ
นี่